ฝั่งทุกคนนะจ๊ะวันนี้เราก็กลับมาพบกับช่อง นักรีวิวเกมนะจ๊ะทุกคนจ้าวันนี้เราก็มาเล่นเจ้ากิเลนนะคะ The Way of กิเลนนะจ๊ะหรือว่า กิเลนที่ทุกคนรู้จักนั่นเองนะจ๊ะสำหรับวันนี้เรามีทุนอยู่ที่ 1,908 บาทนะคะไม่รอช้าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยละกันนะจ๊ะ สำหรับใครนะคะที่เพิ่งเข้ามาดูนะจ๊ะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง นักรีวิวเกมด้วยนะจ๊ะโอ้โหคิวแถวแรกไม่มาก็คือตุ๊บไปเลยนะจ๊ะ สำหรับเมื่อวานนี้เราก็เล่นได้อยู่ใช่ไหมวะได้อยู่ ลืมมีได้มีเสียนะคะแต่ว่าคลิปเสียไม่ค่อยลงแค่นั้นเอง แล้วก็ใครนะคะที่เข้ามารับชมนะคะก็คลิปนี้เราทำมา เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะทุกคนจ๋าไม่แนะนำให้เล่นตามหรือว่าทำตามกันนะคะไปอีกไปยาวๆไม่แนะนำให้เล่นตามหรือว่าทำตามกันนะคะ <laughs> ลองพูดเรื่องอื่นดูแล้วมัน ดูแบบเข้าดีจังเลย scatter scat ใจยังไง scatter อีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวมาไหมเอ่ยมาไหมเอ่ยอีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวฮึบฮึบ ขายฝันอีกแล้ว มาไหมล่ะ ไม่น่าจะมาขอ auto ละกันนะคะที่80หมุนนะ เดี๋ยวรอมันเข้า scatter แล้วเราค่อยเปลี่ยน bet ไม่มาอีกแล้ว ก็ยังไม่มานะคะ scatter scat ใจ scat มาไม่เอ่ยมาไม่เอ่ย หาวแล้วหนึ่ง scatter อยู่ไหนเนาะ มาจ้าพูดปุ๊บเข้าปั๊บอีกแล้วนะ scatter scat ใจของเรา เดี๋ยวหลัง scatter นี้เราจะมาเพิ่ม bet กันนะคะ เข้ามาอีกจ้ะ เอาฉันลืมเปลี่ยนเบ็ดทุกคน ฉันเล่นฉันดูเพลินอีกแล้ว130 บาทจ้ะ เอาฉันลืม scatter scat ใจอย่าเพิ่งเข้า ไป bet 30 บาทต้องเข้าแล้วจ้ะ bet 30 บาทต้องมาเท่านั้น หรือว่าเราจะรอมันเข้าอีกรอบหนึ่งไหม หรือยังไง ฮึบ ไปจ้ะ เริ่มแบบกินเงินฉันแล้ว ฉันเริ่มหงุดหงิดแล้วที่ฉันไม่พูดคือฉันแบบ อดเดือใจ น่าจะสำหรับวันนี้งั้นขออนุญาตพอแค่นี้นะคะทุกคนจ๋าเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันพรุ่งนี้นะคะไม่ใช่อะไรกลัวเงินหมดนะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะทุกคนจ๋าบ๊ายบายจ้า